สิบสี่ค่ะ คือตอนนั้นเนี่ยอยู่มสองใช่ไหมก็เป็นนักเรียน เป็น ก็เรียนนะคะ เรียนไปวันๆนะคะ แล้วก็สนใจการเมืองเนี่ยสนใจอยู่แล้ว เพราะว่าที่บ้านเนี่ยคือ มีมีญาติลงพรรคประชาธิปัตย์อยู่อะค่ะ สองสมัยที่จังหวัดนนท์แล้วทีนี้ก็ก็เหมือนแบบสนใจการเมืองตั้งแต่เด็ก แต่ว่าเราก็ไม่ได้รับรู้การเมืองของอีกฝ่ายหนึ่งแล้วก็แบบไปช่วยพรรคหาเสียงอะไรอย่างเงี้ยเฉยๆ แล้วก็ ก็ที่บ้านก็ไปไปม็อบเสื้อเหลืองไปม็อบพันธมิตรเราก็ไปด้วยอืม แต่ว่าการเมืองในบ้านเนี่ยก็คือ ก็จะไม่ค่อยพูดกัน จะไม่ค่อยพูดเหมือน วิเคราะห์นู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยก็จะใช้ชีวิตเหมือนครอบครัวปกติอะแต่พอเวลามันมีแคมเปญมามีอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไป ช่วย รู้รู้เพราะหยุดเรียน ตอนนั้นรู้สึกดีใจอะที่ได้หยุดเรียนแล้วก็มีมันมีภาพข่าวออกไงคะว่า
ประกาศ แถลงการณ์ฉบับที่หนึ่ง คณะปฏิรูปการปกครอง
คือ มีรถทหารมาตั้งทั่วกรุงเทพแล้วก็มีคนแจกดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าเป็นเรื่องดีอะค่ะเพราะว่าขับไล่คนโกงออกไปตอนนั้นอะนะ คือมันมีจุดเปลี่ยนสองจุดจุดแรกก็คือตอนที่ไปแลกเปลี่ยนที่อเมริกา การที่ทุกคนมีสิทธิ์มีเสียงอยากคิดอะไรก็คิดอยากพูดอะไรก็พูดอย่างเงี้ย มัน มันมันรู้สึกว่าเราเราได้เสรีภาพมากกว่าตอนที่อยู่ในประเทศไทย จุดเปลี่ยนที่สองก็คือตอนที่เข้าคณะรัฐศาสตร์จุฬาพอเข้ามหาลัยปุ๊บเนี่ยมันมันเป็นอีกแบบหนึ่งคืออาจารย์จะโยนคำถามมาแล้วก็ให้เราไปหาเอง แล้วตอนนั้นเนี่ยมันทำให้เราได้ไปหาอะไรหลายๆอย่างที่เราไม่เคยอ่านมาก่อน ตอนนี้เหรอตอนนี้รู้สึกว่ามันไม่ถูกต้องอะค่ะ เพราะว่าคือการที่การรัฐประหารเนี่ยมันเป็นการยึดอำนาจโดยไม่ชอบ